สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปทำการออฟแมวครับถ้าเรายังไม่ได้อุปกรณ์หลักที่เราจะใช้จนยันเกมจริงเราอย่าเพิ่งทำนะครับสมมุติว่าผมจะออฟในส่วนของอาวุธนะครับเพื่อที่จะให้ได้ออฟแมวที่มันค่อนข้างได้ใช้งานเลยจริงๆนะครับผมการที่เราจะได้ออฟแมวที่จะนำไปใช้งานจริงๆเนี่ยเราต้องการออฟพิเศษนะครับออฟพิเศษเนี่ยก็คือช่องที่ 4 นั่นเองนะครับผมเนี่ยก็จะใช้ตัวนี้นะครับจนยันเกมเลย เพื่อที่จะได้ออฟแมวที่ดีๆนะครับซึ่งออฟแมวดีๆเนี่ยเขาเรียกว่าออฟแมวช่องที่ 4 หรือออฟแมวช่องพิเศษนั่นเองนะครับเราก็สามารถตรวจสอบแต่ละอุปกรณ์ได้นะครับว่าออฟแมวเนี่ยแต่ละตัวนะครับจะได้ออฟอะไรซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้าเป็นสายกายภาพเนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของเจาะเกราะถ้าเป็นสายเวทเนี่ยบางคนก็อยากจะได้ในส่วนของเจาะเกราะเวทนะครับผมอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยผมอยากจะได้เจาะเกราะตรงนี้นะครับผมนี่นะ Ignore Defense ตรงนี้นะครับที่เป็นค่าเปอร์เซ็นต์ให้กับเรานะครับซึ่งการที่เราจะได้ช่องที่4เนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำยากมากๆและต้องอาศัยวัตถุดิบที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับในการที่เราจะมาออฟแมวเพราะว่าเราต้องตามหาให้มันได้ค่า2ค่านี้นะครับก็คือค่าข้างบนนะครับที่เราจะต้องได้ถ้าสมมุติว่าผมได้ Strength กับ ATK เนี่ยผมก็จะได้ในช่องที่ 4 ที่เป็น Effect นะครับ Ignore Defense ตรงนี้ที่มันจะต้องใช้วัตถุดิบค่อนข้างเยอะจะเป็นยังไงแล้วนะครับในแต่ละอุปกรณ์เนี่ยมีออฟอะไรบ้างที่ผมจะต้องตามหาวันนี้และจะทำการรีวิวให้กับเพื่อนนะครับว่าผมจะดวงดีให้กับเพื่อนๆหรือเปล่านะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะบอกให้กับเพื่อนนะครับว่าออฟแมวเราอย่าเพิ่งทำในช่วงต้นเกมนะครับในช่วง CBT เนี่ยผมสามารถทำได้เพราะว่าวัตถุดิบมันค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับก่อนที่จะปิด CBT เนี่ยอยากจะทำให้เพื่อนดูว่าออฟแมวเนี่ยมันยากขนาดไหนในการที่เราจะหาในช่องที่ 4 หรือออฟแมวพิเศษนั่นเองครับเอาล่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน Easy Card Top Up สามารถเติมได้ 3 ช่องทาง 1 จากเพจ Facebook ครับ 2 ก็คือ LINE แอด 3 ก็คือจากเว็บไซต์เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว 100% ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอนอย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองใครที่ชอบเล่นเกมใครที่ชอบปล่อยบอทจออย่าลืมครับวันนี้ผมมีของดีๆมาฝากกับ UgPhone ครับในการเล่นเกมที่ใครที่ชอบเล่นหลายจอครับใครที่ชอบปล่อยบอทเราจะไม่เสียค่าไฟค่าเน็ตครับประหยัดแค่วันละ8บาทครับอย่าลืมครับใครที่สนใจ UgPhone ครับบริการโปรแกรมจำลองระบบข่าวครับบอท24 ชั่วโมงไม่ต้องปิดจอครับและไม่ได้เสียค่าไฟไม่ได้เสียค่าเน็ตครับแค่วันละ8บาทเท่านั้นใครที่สนใจอย่าลืมสแกนโค้ดนี้ครับจะได้รับส่วนลดครับในราคา 35 บาทครับผมเอาละครับเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับในการออฟแมวนะครับเราก็ต้องเตรียมวัตถุดิบนะครับที่เราจะต้องทำซึ่ง วัตถุดิบในการทำของเราอย่างเช่นถ้าเป็นพวกอาวุธนะครับผมอาวุธเนี่ยก็จะใช้นะครับในส่วนของเหรียญแมวหรือ Mora Coin นะครับเราก็ต้องใช้ Mora Coin นะครับถ้าเป็นพวกประดับหลังนะครับก็จะใช้อีกรูปแบบหนึ่งก็คือ Oracle Crystal ซึ่งพวกนี้เนี่ยเราสามารถหาได้จากดันอยู่แล้วดันเนี่ยเราสามารถติ๊กตรงนี้ได้เลยว่ามันรับได้จากไหนได้บ้างนะครับแต่ถ้าเราอยากจะซื้อเอาเราก็สามารถซื้อได้โดยไปที่ร้านค้าเสริมเวทนั่นเองครับซึ่งก่อนที่เรานะครับจะไปดูเนี่ยการออฟแมวนะครับว่ามันยากขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจในส่วนของเหรียญก่อนผมเนี่ยจะพูดในส่วนของไวๆเลยนะครับเพื่อที่จะเราจะเข้าสู่ในการที่เราจะทำออฟว่ามันทำยากขนาดไหนนะครับในส่วนของร้านเสริมเวทเนี่ยเราสามารถซื้อวัตถุดิบได้เลยนะครับผมตรงนี้นะ แต่มันจะต้องเสียค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าเป็น Mora Gold Coin เนี่ย มันจะใช้ในการ enchant คริสตัลตรงนี้ครับ เพื่อที่จะเอามาแลกนะครับ นี่มันก็จะทำการสุ่มค่า status ให้กับเรานะครับ มันก็จะยากอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ถ้าเอาเป็นพวกแบบ 80 คริสตัลเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะสุ่มตามค่าสถานะตรงนี้เลย เห็นไหม crit dam นะครับ เพิ่ม 15-20 เลย อย่างนี้เนี่ยก็คือการันตีแต่ว่า โอ้โห เผื่อเราจะเก็บได้นะครับ เพื่อที่จะหาเหรียญ Mora Gold Coin ตรงนี้นะครับในการซื้อคริสตัลด้วยนะครับ เห็นไหมเราก็จะบอกหมดเลยนะครับว่ามันอยู่ที่ไหนบ้าง monster นะครับ การลุกลาน แต่เราเนี่ยจะต้องใช้นะครับ Mora Coin ตรงนี้เนี่ยมันหาได้นะครับ หาได้แล้วก็หาง่ายด้วยนะครับ ก็คือหาได้จากกล่องตรงนี้นะครับผมกล่องตรงนี้เนี่ยเราก็แค่เข้าไปลงดันนะครับ เราก็จะได้รับเองนะครับผมซึ่งถ้าเราดันหอคอยมันก็จะได้กล่องนี้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของกล่องmastery นะครับผมเวลาเราเปิดมาเราจะได้ Mora Coin ค่อนข้างเยอะ เราก็ค่อยมาออฟก็ได้นะครับ ตรงนี้นะ แล้วตรง Oracle ดันนะครับ Oracle ดันเนี่ยก็หาจากดัน Oracle นะครับ dungeon ก็ลงดันต่อสัปดาห์อยู่แล้วนะครับผมพวกนี้เนี่ยมันจะได้เยอะออฟพิเศษนะครับช่องที่4เนี่ยอะไรบ้างสมมุติว่าผมอยากได้ crit dam นะครับถ้าเป็นแอดนะหรือว่าถ้าเป็น knight crit อย่างนี้นะครับผมก็จะได้ในส่วนของ crit dam นะเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมานะครับแต่เราเนี่ยจะต้องได้ AGI บวก luck ด้วยนะครับในช่องที่เราออฟได้นะเราต้องได้ตรงนี้ด้วยนะครับมันถึงจะออกเป็นเอฟเฟกช่องที่ 4 ให้กับเรา แต่ถ้าเป็นสายเวทนะครับก็จะ INT นะครับบวก MATK ด้วยตรงนี้นะครับผมแล้วแต่เรานะเราก็สามารถเลือกเอาได้เลยนะครับในส่วนของอาวุธ แต่ถ้าเป็นในส่วนของประดับนะครับประดับเนี่ยเราก็หาเลือกเอาเลยว่าเราจะใช้อะไรที่ค่อนข้าง late game หน่อยนะครับอย่างเช่น ถ้าเป็นประดับตรงนี้นะครับของผมนะผมก็จะใช้ยัน late game นะครับผมก็จะทำของไปเรื่อยๆเราก็สามารถดูได้ครับอันนี้ก็จะเป็นM Pen นะครับ M Pen เนี่ยก็จะเป็นสายเวทนะเจาะเกาะเวทนะครับผมถ้าเป็นสายกายภาพระยะประชิดนะครับเขาก็จะเอาเพิ่ม ATK ระยะใกล้นะครับที่เป็นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับถ้าเราอยากจะได้เนาะOracle Dust เนี่ยเราก็ได้เยอะอยู่แล้วใช่ไหมครับเราก็สามารถมาทำได้ แต่เราต้องเลือกอุปกรณ์ที่เราจะใช้ยัน late game นะทุกคนอย่าลืมด้วยนะครับผมตรงนี้นะถ้าผมอยากจะได้ Ignore Defense เนี่ยต้อง Strength กับ ATK นะครับถ้าจริงๆถ้าสมมุติว่าเรามีเยอะเนี่ยเราเล่นแบบนี่เสริมเวททีละ10 ครั้งไปเลยนะครับแล้วเราค่อยมาเลือกออฟเลยนะว่ามันจะโดนหรือเปล่า หรือเราจะกดทีละครั้งก็ได้อ่ะผมจะกดอาวุธเลยนะครับปึ้ง enchant ออกมาครับปึ้งมันจะมีให้เลือกเลยทุกคน เราต้องได้ ATK กับ Strength นะเราถึงจะได้ออฟที่4นะครับผมอ่ะเราดูนะมีแต่ ATK นะครับแต่ Strength Strength อยู่ไหนล่ะ เออ นี่แหละปัญหานะครับ อันนี้คือปัญหาของการออฟนะครับ ว่ามันยากขนาดไหนครับเผื่อเราจะออฟได้ในสิ่งที่เราต้องการนะครับผมเห็นไหมมี DEX มี DEF นะครับผมนี่เห็นไหม Strength ไม่ออกเลย ก็อันนี้ถือว่าดวงดีนะครับ ออกมาเลยนะทุกคน อันนี้คือดวงดีนะสำหรับออฟนี้นะครับ ดวงดีจัดๆนะในการสุ่มเมื่อกี้นะครับ ก็คือออกมาแล้วนะ อันก็มี Strength นะครับ7แล้วก็ ATK 10 นะครับ เห็นไหม Ignore Defense 5%เลยนะครับ อันนี้นี่คือดวงดีนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเปิดจริง OPT เนี่ย ผมจะดวงดีแบบนี้หรือเปล่านะครับผม <laughs> ให้เราทำการกด save เลยนะครับผมแบบนี้นะกด save เลยนะครับ บันทึกเลยปึ้ง เห็นไหมเราก็ได้เสร็จสมบูรณ์นะครับ นี่ก็ได้ในส่วนของออฟที่ 4 เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็น Ignore Defense นี่ก็คือออกตรงสายด้วยนะ เออ อันนี้ก็คือ แต่ปัญหาก็คือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากๆนะครับ เอาจริงๆเนี่ยเปอร์เซ็นต์นะครับ ดูดิ เพื่อนๆดูนะ เปอร์เซ็นต์นะที่เราจะต้องได้เนี่ย5ถึง20นะ มันออก5ให้ผมนะครับ ปกติแล้วนะ ถ้าได้สักประมาณ 10นะ15เนี่ย โอ้โห โคตรดวงดีเลยนะครับ เอาไปขายนี่โอ้จังแจ่มเลยนะ บอกเลยนะครับ ถ้าออฟแบบนี้ ถ้าเป็นปีกนะ ปีกเนี่ยผมก็จะได้ต้องการ Ignore Defense เหมือนกันนะครับ Ignore Defense น่าจะดีมากๆนะครับ ก็จะ Strength กับ ATK นะ ไม่มีนะครับ ไม่มานะ ไม่มาเนี่ยอย่าไปกดบันทึกนะครับ ทุกคนนะ อย่าไปกดบันทึกนะ ถ้าของเรายังดีกว่าอยู่แล้วนะครับ ของเรายังดีกว่าแล้วก็ไม่จำเป็นต้องบันทึกนะ แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า Strength กับ ATK จะออกนะครับผม โอ้โห ไม่ออกเลยว่าเรื่องจัด ฮึบ ไม่ออกนะครับผม ทีนี้เรามาดูในส่วนของหัวนะครับ อ่ะหัวนะ ผมจะใช้ทีละ10ละกันนะครับ สงสัยดวงมันจะมาแค่ช่วงแรกนะครับผม เราจะได้ไม่เสียวัตถุดิบนะครับ โอ้โห อันนี้นะครับยิ่งแย่ โอ้โห มี ATK นะครับผม ATK โอ้ ATK 58อ่ะทุกคนดูดิ อย่างน้อยเราก็ได้ save ไว้ก่อนนะครับ save ไว้ก่อน อ่ะ save ตรงนี้ไว้นะครับผม ไปต่อครับ ปึ้ง อ่ะ ออกแล้วนะครับ มี cri def ด้วยนะครับ ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ 7.4%นะ แล้วก็ cri rate นะครับผมเป็น 5%นะ ถ้าเป็นในส่วนของหัวนะครับ มันจะเป็นส่วนของประดับป้องกันนะ ประดับป้องกันนะ ถ้าเราดูนะ ตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้เนี่ยมันไม่เรืองแสงเลยนะ ตัวที่มันเพิ่ม damage นะครับ เราก็สามารถดูตรงนี้ได้ ตัวที่มันจะเพิ่ม damage ก็คือเพิ่มค่าความเสียหายจากการโจมตีปกตินะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ cri dam นะครับ เปอร์เซ็นต์ cri dam กับ ASPD นะครับ ถ้ามันออก 2 ตัวนี้มันถึงจะออกตรงนี้ แต่ถ้าเป็นเกราะนะครับ สายป้องกันเนี่ยมันจะเป็น VIT บวก cri def นะครับผม ตรงนี้นะ cri def นะครับที่เป็นเปอร์เซ็นต์เห็นไหมมันก็จะออก cri rate นะครับก็คือ กัน cri นะครับผมป้องกัน cri นะที่เป็นเปอร์เซ็นต์ถึงตรงนี้เขาไม่เขียนเปอร์เซ็นต์แต่มันออกเป็นเปอร์เซ็นต์นะอ่ะเราก็ติ๊กไปเลยนะครับแล้วก็ไปสุ่มดูปุ๊บ ออกมาพอดีครับก็ได้ตรงนี้นะครับก็ได้บวก 5%ครับผมกัน cri 5%ครับก็จะเป็น armor 1นะครับกัน cri 5%ก็จะมี VIT นะครับแล้วก็ cri def นะครับเห็นไหม 7.4% อันนี้ดีนะไม่เห็น ATK นะ MATK มาได้ไงอ่ะงงจัดเลย รู้สึกว่าตรงนี้จะออก ATK ยากมากนะครับ ยากมากเลยนะ ถ้าได้ตัวนี้ก็โอเคเลยนะ Ignore Defense นะครับอ๋อโอเค ก็ถือว่าจะประมาณนี้นะครับในการสุ่มออฟนะ สุ่มออฟก็ประมาณนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับไปสุ่มกันตอนที่เราได้ของที่จะเอาไปใช้ในยัน late game นะครับ อย่าเพิ่งเอามาใช้ตอนที่เรายังไม่ late game นะ มันเปลืองนะครับ มันเปลืองอ่ะจะมีประมาณนี้นะครับในการออฟแมวนะครับ ว่าเราจะออฟยังไงนะครับผมให้ตัวเราเนี่ยได้ของที่มัน late game นะครับ และก็ได้ค่าออฟที่ดีที่สุดนะครับ ถ้าใครได้ประมาณสัก 20%น่ะขอคอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมอยากรู้เหมือนกันว่า 20%เนี่ยมีจริงหรือเปล่านะครับผมสำหรับค่าออฟที่ 4 ในส่วนของเปอร์เซ็นต์เราก็ถือว่า success นะ ได้ส่วนของอาวุธนะครับที่เราได้ใช้งานอย่างน้อยก็ได้ Ignore Defense นะครับมา 5%เพิ่มขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่า ATK จะได้น้อยแต่เราได้ Strength ไงStrength ก็โอเคแหละนะครับ Strength มา 7 หน่วย โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากไว้แค่นี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ